รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง9 M คอท HD กฎหมายเลข30เวลาบ่ายโมง40นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับจะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ไประโยชน์อย่างกรณีของการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหารเพื่อคนที่เขามีน้ำหนักมากๆเนี่ยนะครับได้ผ่อนคลายหายทุกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับในเรื่องที่ต้อง อนน้ำหนักตัวเองเนี่ยเวลาจะทําอะไรตัวอะไรก็รู้สึกจะอึดอัดไปหมดแล้วก็ยังมีโรคแทรกซ้อนมากมายวันนี้หลังจากได้รับการผ่าตัดด้วยระบบเทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดโดยผู้ช่วยาศาสตราจารย์นายแพทย์วรบุตรพวีรุจนาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าผลเป็นอย่างไรวันนี้คุณหมอวรุตรจะมาเล่าให้เราฟังสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับหลังจากที่เข้าห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยนะครับระหว่างผ่าตัด เมื่อเทียบกับที่อาจารย์เล่าให้ฟังตอนที่แล้วเนี่ยนะครับความยากง่ายพอใช้เทคโนโลยีคุณยนช่วยผ่าตัดนี่ก็แปลว่าอาจารย์ไม่ต้องไปยืนอยู่ที่เตียงคนไข้ละใช่ก็ไปอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นคอนโซลนะครับการคอนโทรลที่ทำเช่นด้วยมือเล็กๆนี่เดียวเท่านั้นเองแต่ สามารถเห็นภาพได้ขนาดเป็นขยายเป็น10เท่า15เท่าเลยใช่ับใช่ครับชัดเจนขึ้นผมเองนั่งผ่าตัดแล้วก็บังคับตัวจอยสติกใช่หุ่นยนต์นะครับเพื่อที่จะคล้ายๆกับเปรียบเสมือนว่าผมเอามือผมเนี่ยเข้าไปผ่าตัดในช่องท้องคนไข้ในขณะที่ผมไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ก็คือแผลเล็กนิดเดียวเรียกว่าการ movement การเคลื่อนไหวมือผมเนี่ยได้360องศาเลยไม่มีข้อจํากัดเหมือนการผ่าตัด2กล้องด้วยมือที่ที่อาจจะมีข้อจํากัดเพราะว่าไม่สามารถที่จะ เข้าไปหักงอของของอ,อุปกรณ์ได้ะหุ่นยนต์เองมีการหักงอของอ,อุปกรณ์ได้สามารถเข้าไปทํางานในมุมที่ยากๆได้แล้วผมเองก็สบายเพราะว่าตัวหุ่นยนต์เองเนี่ยมันก็เ,เรียกว่าประกอบร่างกับตัวคนไข้ใช่ไหมฮะแล้วคนไข้ต่อให้มีหน้าท้องหนาให่ในอย่างคุณสัญชัยนี่หน้าท้องหนามากเห็นในภาพ <c oughs> จะเห็นว่ <c oughs> <พ>านันหนาล็อกมาก80ยแปดสิบนี่ใช่ถ้าเกิดว่าผ่าแต่ด้วยมือรับรองก็อาจจะมีเรื่องของความล้าของของการหมอนะครับใช่ตอนนี้มีหุ่นยนต์ปุ๊บเนี่ย เรียกว่าคุณโยนเองก็ไม่เคยเหนื่อยล้าแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆนั้นความแม่นยำความนิ่งของมือเนี่ยของคุณโยนก็จะมีความแม่นยำสูงกว่าครับคซึ่งแตกต่างและตรงนี้ก็คือเป็นนิวลุกของสําหรับในเรื่องของการรักษาพยาบาลด้วยเทคโนโลยีทันสมัยใช่ไหมครับผลละครับอาจารย์ครับหลังจากที่ผ่าแล้วเนี่ยนะครับผลออกมาจะมีการวัดจากตรงไหนได้บ้างครับ ผลผลการรักษาจริงๆในการดูดูแลคนไข้โรคอ้วนนี่เราดูอย่างสออย่างนะครับอย่างแรกก็คือดูเรื่องน้ําหนักว่าคนไข้เนี่ยลดลงดีไหมนะครับ2ก็คือดูว่าโรคประจําตัวของคนไข้ดีขึ้นไหมโดยเฉพาะยิ่งคุณสัญชัยที่มีภาวะเบาหวานอยู่เนี่ยคนสัญชัยก็อยากจะหายจากเบาหวานแน่ๆถูกไหมครับและสุดท้ายก็คือว่าเราดูว่าการรักษานี้ผลแทรกซ้อนหรือเปล่าซึ่งซึ่งหลังจากที่ผ่าตัดมาในคุณสัญชัยเองเนี่ยไม่พบ ผลแทรกซ้อนใดๆเลยเั้นกลับมานิดนึงเรื่องน้ําหนักก่อนเราให้ฟังนิดนึงว่าน้ําหนักคุณสันชัยที่ก่อนผ่าตัดเกือบร้อยแปดสิบกิโลถ้าเท่าที่เราจํากันได้นะครับตอนนี้หลังผ่าตัดมาก็จะเห็นว่าแกลดน้ําหนักลงไปได้เยอะเลยยี่สิบสามสิบกโลยี่สิบสามสิบในระยะแรกือ่ที่มาสองเดือนแรกนะใช่ครับอย่างคุณสัญชัยเองก็เราได้คุยแล้วว่าโกเขาเขาหนักสักประมาณสักกี่กิโลกรัมเขาบอกพอสัก เลขสองหลักสักเก้าสิบกิโลนี่เขาเขาโอเคแล้วันผมบอกคุณสัญชัยเลยว่าถ้าคุณสัญชัยมีความตั้งใจแล้วก็ทําอย่างต่อเนื่องอย่างที่ทําอยู่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าเก้าสิบกิโลกรัมไม่ยากหรือแม้กระทั่งต่ํากว่านั้นก็ยังทําได้ก็ถือว่าได้ผลพลอยได้นะครับนี่ไม่เฉพาะแค่ได้ลดน้ําหนักหรือว่าได้ลดขนาดของส่วนทรงเอวนะครับแต่ยังได้ผลไปถึงในเรื่องของเบาหวานซึ่งเป็นโรคอันตรายแล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าอายุเยอะขึ้น ก็จะยิ่งมีน้ําตาลเกาะมาลบกวนสร้างปัญหาให้มากขึ้นยงไหนยังจะต้องจอประสาทตาไหนยังจะต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกนะครับนี่เสื้อผ้าก็สงสัยต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อที่จะให้ทันกับที่โกรุ่นเก่าๆที่เขาแต่งตัวห <c oughs> ล่อๆเ <c oughs> ท่ๆได้แล้วคุณก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสัญชัยไว้ในโอกาสนี้นะครับและพร้อมกับขอขอบคุณคุณหมอวัวบุตรนะครับ <c oughs> ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วัวบุตรทวีรุจนะศัลยแพทย์ผู้อำนวยการด้านระบบทางเดินอาหาร แพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลทุนบุรีในฐานะที่ท่านชํานาญการทางด้านการผ่าตัดลดกระเพาะอาหารนะครับโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดต้องขอคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับขอบคุณครับาาประมณีตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2กันนะครับซึ่งก็มีอะไรน่าสนใจเช่นเคยหลังจากที่คุณหมอวรบุตรได้อธิบายให้ข้อมูลไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้ป่วยครับ มาให้ข้อมูลเองหลังจากผ่าตัดแล้วเป็นอย่างไรถ้าหากว่าท่านชมที่ตามตอนแรกนะครับก็อาจจะเห็นเลยว่าความแตกต่างขนาดไซส์นะไซส์ของคุณสันชัยเนี่ยก็จะแตกต่างไปแล้วยังมีอย่างอื่นที่แตกต่างไปอีกโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของทัศนคติของผู้ป่วยเองหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อไปเลยครับผ่านไปประมาณเดือนฝ่านะครับแล้วก็มี เห็นผลนแน่ๆคือน้ำหนักรถลดลงเกือบ20กิโลครับ25 26กโลแล้วก็มีอาการที่แข็งแรงขึ้นเหนื่อยน้อยลงแล้วก็เดินคล่องขึ้นนะครับก็ดีขึ้นมากเรื่องน้ำตาลนะครับน้ำตาลจะลดลงเหลือเทียบจะปกติแล้วครับเหลือที่ร้อยต้นๆ้2 0ี่สิบนะครับก็ไม่ไมากไปกว่านี้นะครับก็คือหลังจากผ่าตัดใหม่ๆเราก็จะกินพวกเต้าหู่พวกของเหลวๆหน่อยเพื่อให้กระเพาะ ปรับตัวครับแต่หลังจากนั้นแล้วเราก็กินข้าวได้เหมือนปกติแต่ก็จะกินได้ไม่เยอะนะครับกินได้ไม่ขีดขำครับก็จะอิ่มใช้เวลาประมาณ3วันนะครับก็ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายครับน้ำหนักตอนแรกที่มาพบหมอเนี่ยคือ179แล้วหมอให้ควบคุมน้ำหนักมาเนี่ยก็อยู่ที่173 174่17ครับแต่หลังผ่าตัดแล้วก็จะเหลือ เหลือครั้งแรกเลยหลังผ่าตัดเลยคือ1 6 5จากนั้นก็มาเรื่อยๆถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ร้7เครับก็ถือว่าดีดีมากครับหมอก็บอกให้แนะนำให้เหลือ99โลครับนะ่านะจะอยู่ที่เกณฑ์ดีมากของของหมอครับก็อยากให้ลองมาดูก่อนครับมาปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเราสมควรหรือไม่แต่ที่แน่คือถ้ามาพัมแล้วเนี่ยผมว่ามันดีขึ้นแน่นอนนะครับก็ช่วยให้เราประหยัด ในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยฮหเห็นไหมครับหุ่นของคุณสัญชัยเริมจะลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันลดไป30กกิโลนี่ถือว่าไม่น้อยนะครับในช่องเวลา2เดือนกว่าๆสามเดือนแล้วก็ยังจะเดินหน้าลดต่อไปอีกเพราะฉะนั้นท่านที่มีปัญหาในเื่อเดียวกันนี้นะครับอย่ากังวลครับมาปรึกษาคุณหมอวบุตรเชื่อว่าจะช่วยให้สบายใจ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณหมอไม่ปล่อยให้ไปเจออันตรายหรือเรื่องของการผ่าตัดอะไรที่จะต้องไปเจอหลังจากที่ทำความเข้าใจกันแล้วเพราะว่าเรามีแพ็กเกจในการที่จะตรวจประเมินก่อนด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากเนี่ยนะครับลดความกังวลไปจากการผ่าตัดได้มากทีเดียวเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอมีเนะะื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพุทธที่ช่องก้าวขอดสดีกดเลข30นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ